หลากถ้อยร้อยทำนอง หลากมิติภาษา หลากลีลาวรรณคดี หลากวิถีคติชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังลาถ้อยรัตนในตอนนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ ing-orn สุพรรณวณิชเป็นผู้ดำเนินรายการในตอนนี้ขอเสนอเรื่องบ้านนรสิงห์นะคะเมื่อคงเคยได้ยินชื่อบ้านบรรทมสินธุ์มาแล้วตอนนี้บ้านนรสิงห์เนี่ยก็อยู่เลยมาไม่นานเนี่ยนะคะอยู่เลยมาอีกหน่อยนึงนะฮะตั้งอยู่ที่เขตดุสิตนะกรุงเทพมหานครนี่เองปัจจุบันนี้ก็คือทำเนียบรัฐบาลนั่นเอง บ้านนรสิงห์เนี่ยนะคะเป็นบ้านที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6เนี่ยนะคะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระราชทานแก่พลเอกพลเรือเอกเจ้าพระยารามราคบหม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญเพราะว่าเจ้าพระยารามราคบเนี่ยเป็นขุนนางที่ทรงโปรดปรานมากนะเคยดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการมหาดเล็กองคมนตรีอุปนายกเสือปานพลเอกแห่งกองทัพเรือพลเรือเอกแห่งกองทัพเรืออะไรเงี้ยนะฮะตอนนี้เมื่อเราดูเนี่ยนะครับบ้านนรสิงห์เนี่ยจะมีเนื้อที่27ไร่3งาน44ตารางวาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระราชทรัพย์นะฮะให้ทั้งที่ดินให้ทั้งเงินนะฮะมาจัดสร้างอาคารและสิ่งต่างๆในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนี้นะครับแต่ชื่อบ้านนรสิงห์เนี่ยนะทำไมถึงชื่อบ้านนรสิงห์เนี่ยก็ไม่ปรากฏว่าเป็นชื่อที่รับพระราชทานมาหรือว่าเจ้าพระยารามราคบตั้งเองนะคะไม่เหมือนกับบ้านพิษนั่นบ้านพิษณุโลกนั่นเมื่อก่อนชื่อบ้านนารายณ์บรรทมศิลป์แต่นี่บ้านนรสิงห์ไม่มีหลักฐานชัดเจนนะคือยังไม่ปรากฏว่าเป็นชื่อพระราชทานหรือตั้งเองนะคะนี่ภายหลังสงครามมหาเอเชียบุรพาในพ.ศ. 2484 เนี่ยญี่ปุ่นก็ได้เจรจาขอซื้อหรือขอเช่าบ้านนรสิงห์เนี่ยเพื่อเป็นสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะคะแต่ในปีเดียวกันนั้นเองในเจ้าพระยารามราคบก็เสนอขายบ้านนรสิงห์แก่รัฐบาลเพราะบ้านนี้ใหญ่โตเกินฐานะเสียค่าบำรุงรักษาสูงกระทรวงการคลังก็ปฏิเสธนะฮะ เพราะว่าตอนนั้นสงครามใหม่ๆนะมันไม่ค่อยจะมีเงินนะคะจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีก็ให้ซื้อบ้านนรสิงห์เป็นที่รับรองแขกเมืองในราคาสมัยก่อนนะคะ2484นะคะ1ล้านบาทนะคะโดยใช้เงินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ให้รัฐบาลใช้เป็นสถานที่รับรองแขกเมืองนะคะและใช้เป็นที่ตั้งรัฐบาลตั้งแต่พ.ศ. 2484 เป็นต้นมา ชื่อบ้านนรสิงห์เนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็นทำเนียบสามัคคีชัยในสมัยที่จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกแล้วก็เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งเป็นทำเนียบรัฐบาลนะใน รัฐบาลนี่ต่อมาในพ.ศ. 2506เนี่ยรัฐบาลคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้รัฐบาลซื้อบ้านนรสิงห์จากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ในราคา17ล้านนะ780,800กับ2บาท30สตางค์เนี่ยนะคะบ้านนรสิงห์หรือทำเนียบรัฐบาลเนี่ยในปัจจุบันนี้ก็มีตึกสำคัญสำคัญหลายตึกนะฮะตึกไทยคู่ฟ้านารีสโมสรแสงอาทิตย์สันติไมตรีเนี่ยชื่อเราก็ได้ยินชื่อ ดั้งเดิมก็คือบ้านนรสิงห์นั่นเองนะคะหลากถ้อยและทำนองในตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับรายการหลากถ้อยและทำนองได้ใหม่ในตอนหน้าดิฉันรองศาสตราจารย์ ing-orn สุพรรณวณิชขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หลากถ้อยร้อยทำนอง โดยภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสถานีวิทยุจราจรเพื่อสังคม FM 99.5